สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูหุ้นนะครับ เป็นหนึ่งหุ้นอสังหานะครับ ที่ราคาเตรียมพุ่งแรงนะครับ เดี๋ยวมีตัวไหนกันบ้างเราไปดูกันนะครับ สำหรับหุ้นที่ว่านี้ครับก็คือหุ้นศุภาลัยนะครับ เป็นกลุ่มอสังหานะครับ ซึ่งผู้บริหารนะครับมีเข้ามาซื้อหุ้นนะครับ หกสิบหก ล้านหุ้นนะครับ ซึ่งพื้นฐานนะครับหุ้นศุภาลัยนะครับ ก็คือเขาเป็นหุ้นกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็คือมีการ ขาย ทำที่อยู่อาศัยแล้วก็ขายนะครับ ทั้งบ้านทั้งที่ดินแล้วก็บ้านจัดสรรนะครับ ทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ตามต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Market Cap นะครับก็ ประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านนะครับ มี Free Float อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งรายย่อยนี่ก็ถือค่อนข้างเยอะนะครับ พี อี ประมาณ ห้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็ Price per book อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ ซึ่งถ้าเทียบราคาปัจจุบันแล้วก็คือราคาค่อนข้างถูก กว่าปกตินะครับ ถ้าเราซื้อณช่วงนี้นะครับ เราก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า เจ้าของบริษัทนะครับ ส่วน อาร์ โอ อี นะครับก็มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ก็แสดงว่าถ้าเหมือนสมมุติว่าถ้าเราลงทุนไป หนึ่งร้อย บาท เราก็จะเขาก็จะสามารถทำกำไรให้กับบริษัทได้ สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือความหมายของ อาร์ โอ อี นะครับ ส่วน ปันผลนะครับก็อยู่ที่ แปดจุดแปดสี่ นะครับสำหรับปีที่แล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เมื่อเราดูย้อนหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองสาม นะครับ แล้วก็จนถึงวันที่ สิบแปด เดือน หนึ่ง ปี สองสี่ นะครับ พบว่าผู้บริหารมีการเข้าซื้อหุ้นนะครับ ตั้งแต่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับ ก็คือเป็นจุดเหมือนเป็นจุดไข่ปลาสีม่วงนะครับ หมายถึงการเข้าซื้อของผู้บริหารนะครับ หลังจากเข้าซื้อแล้วนะครับ ก็ราคาก็พุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค แล้วปัจจุบันนี้นะครับ ก็พบว่ามีการเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับของผู้บริหารนะครับ ตั้งแต่เดือน ห้า ถึงเดือน เจ็ด ปี สองสี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาซูมดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน ห้า นะครับ ผู้บริหารมีเริ่มมีเข้าซื้อมาแล้วนะครับ จนถึงเดือน เจ็ด เลยนะครับ เขาซื้อมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นเทรนขาลงแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเขาเข้ามาเก็บอีกประมาณ สอง วันนะครับ จากรายงาน Insight ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะเบรกพอดีนะครับ มีมี breakout นะครับ แล้วก็เกิด Golden Cross ของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ มีการตัดขึ้นนะครับ จากข้อมูล Insight ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ เป็นรายงาน ห้าสิบเก้าขีดสอง นะครับ พบว่าเดือน ห้า มีผู้บริหารนะครับ คือคุณประทีปนะครับ เข้ามาซื้อ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านหุ้นเลยทีเดียว นะครับ อันนี้ก็ เข้ามาเริ่มเข้ามาเก็บแล้วนะครับ แล้วก็เดือนหกนะครับ พบว่าเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ ห้าสิบหกจุดเจ็ดเก้า ล้านหุ้น อ๋อถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เดือนเจ็ดนะครับ ก็เข้ามาเก็บอีกประมาณ แปดจุดสองเก้า ล้านหุ้นนะครับ ถ้าดูตามตารางตัวนี้ที่ผม summary มานะครับ พบว่าเดือนห้าเนี่ยเขาเข้ามาซื้ออยู่ สิบสี่ ครั้งเลยทีเดียวนะครับ แต่ค่อยๆเก็บไปนะครับ แต่เดือนหกดูนะครับ ก็คือเขาเข้ามาเก็บประมาณ สามสิบเก้า ครั้ง ถือว่าจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ สามสิบเก้า ครั้ง ก็คือเก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็เดือนนี้เก็บค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ห้าสิบหก ล้านหุ้นนะครับ แล้วก็เดือนเจ็ดเข้ามาเก็บอีก แปด ล้านหุ้นนะครับ รวมๆแล้วก็ หกสิบหก กว่าล้านนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ โอเค ถ้าเรามาดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะครับ จะเป็นคุณประทีปนะครับที่เข้ามานะครับ เป็นผู้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารนะครับ สูงสุดนะครับ ตามด้วยไทย เอ็น วี ดี อาร์ แล้วก็คุณอัชรานะครับ อันนี้คือสามอันดับแรกนะครับ ก็มีเข้าซื้ออย่างเดียวครับ แต่ผู้บริหารไม่ไม่ได้ขายนะครับ ยังถือว่ายังน่าสนใจนะครับ ถ้าดูรายงานจากนักวิเคราะห์นะครับ ว่าเขาประเมินราคาไว้ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับตัวศุภาลัยนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับเขาประเมินค่านะครับ average อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ นะครับ ถ้าเขาถ้าเทียบกับราคา average นะครับ เราจะมี upside อีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแรงการซื้อขายนะครับ ก่อนหน้านี้แรงอยู่ที่สเกลอยู่ที่เป็นกลางนะครับ ตอนนี้ก็คือเริ่มกลับเข้ามาซื้อแล้วนะครับ ถ้าราคาจะเริ่มพุ่งขึ้นค่อยๆพุ่งขึ้นมันจะอยู่ในสเกลสองช่องนี้ครับ ก็คือซื้อกับมีแรงซื้อรุนแรงนะครับ แล้วดูจากรายงานไตรมาสล่าสุดนะครับ ก็ของ คิว สอง ล่าสุดนะครับ ก็บวกอยู่ที่ สี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือได้เกินคาดนะครับ กว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับโอเคสำหรับของหุ้นศุภาลัยนะครับ ถ้าเราเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุ้มนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะดันขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นก็ฝากตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่แนะนำจาก Trading Expertise นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ